การรับชมรีวิวรถยนต์สุดพิเศษจากช่อง SD AutoReview อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Jaecoo อย่าง สองพันยี่สิบหก Jaecoo J สิบ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักการผจญภัยและการใช้งานที่หลากหลาย รถคันนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความทันสมัย ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความมั่นใจและสะดวกสบายในทุกเส้นทาง Jaecoo J สิบ สองพันยี่สิบหก มาในรูปทรงที่เน้นความบึกบึนและเส้นสายคมชัด ตัวถังออกแบบให้มีความแข็งแรงในสไตล์ SUV แท้ๆกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์เรียบหรูพร้อมเส้นไฟเล็ดที่ให้ความรู้สึกดุดันแต่ยังคงความพรีเมียมอย่างลงตัว ด้านข้างเสริมด้วยซุ้มล้อใหญ่และล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่ที่ทำให้ตัวรถมีความโดดเด่นบนท้องถนน ด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟท้ายเลดรูปแบบใหม่ที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นยาว ทำให้ดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสหรูหรา เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้เป็นอย่างดี มาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่งเพื่อความสะดวกสบาย คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ทำให้การควบคุมฟังก์ชันต่างๆง่ายขึ้นระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง และบรรยากาศภายในห้องโดยสารยังเสริมด้วยไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามความต้องการทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Jaecoo J สิบ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงและมีแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจ เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่ปรับการทำงานตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ทำให้สามารถลุยได้ในทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นทรายหรือโคลนช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงในการเข้าโค้ง ระบบเบรกและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ เช่นระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยลงทางลาดชันระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้แก่ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้คือการออกแบบที่คำนึงถึงการประหยัดพลังงาน Jaecoo ได้ติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และยังมีเวอร์ชั่นไฮบริดให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองอย่างราบรื่นทำให้การขับขี่เต็มไปด้วยความสบาย ขณะที่การควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าก็ให้ความแม่นยำและมีน้ำหนักที่พอเหมาะกับความเร็วต่างๆ สำหรับระบบความปลอดภัย Jaecoo J สิบ สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การใช้งานในเมืองเป็นเรื่องง่ายขึ้น รถรุ่นนี้ยังได้รับการออกแบบโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงพร้อมระบบถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ภาพรวมแล้ว Jaecoo J สิบ สองพันยี่สิบหก ถือเป็น SUV ที่มอบทั้งความหรูหราสมรรถนะที่โดดเด่นและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถครอบครัวที่สามารถตอบโจทย์ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางผจญภัย ทุกองค์ประกอบของรถคันนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของ Jaecoo ที่ต้องการสร้าง SUV ที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัย สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV รุ่นใหม่ที่ครบเครื่อง Jaecoo J สิบ สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และนี่ก็คือรีวิวจากช่อง SD AutoReviews อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า